FC ใจดีครับส่งมาให้ครับ 16 พฤษภาคมให้ 887 เม็ดเดียวครับ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ เลขออก 87 ล่างครับ งวดที่แล้วส่งมาให้ครับ ให้ 2 ครับ ให้ 20 เม็ดเดียวครับ เลขออกล่างครับ 20 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ มี FC ครับผมเนาะ เพิ่นใจดีครับผมเพิ่นว่าพหัส อยากให้พหัสลองลงเลขชุดนี้ดูสิ เปิดตัวงวดแรกนะ เพราะว่าพี่เห็นเลขชุดนี้น่ะ เข้าดีก็เลยส่งมาให้พหัสครับผมเนาะ เพิ่นส่งมาให้ครับผมเพิ่นว่า อยากให้ FC ทางช่องผมครับผมเนาะบทหนี้บทสินครับผมเพราะว่าเลขชุดนี้เพิ่นแจ้งเขามาว่าถูกมาแล้วล่างตรงๆ2งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ มากกะตามได้บ่มากกะผ่านครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ งวดวันที่ 16 พฤษภาครับ นี่ครับ แน่จริงต้องชุดเดียวครับ ให้ล่างครับเด่นที่ 8 ครับ วิ่งเงินล้านครับ ให้ 87 นะครับ เลขออกล่าง 87 ตรงๆนะครับ งวดที่แล้วครับ ล่างครับให้ 2 ครับ วิ่งเงินล้านครับ 20 เม็ดเดียวครับ ล่างออก 20 นะครับ ผมว่าเลขชุดนี้น่าติดตามอยู่ครับผมเนาะเพราะว่าเลขมีแค่คู่เดียวเองครับผม เลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็ล่างอย่างเดียวนะครับ ให้มาเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ก่อนอื่นครับ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามลุงปากช่องให้หน่อย ลุงปากช่องครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ได้ 9 ออก 894 ครับ ได้ 6 ครับ ออก 563 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 687 ครับ ได้ 2 ครับ ออก 227 ครับ ได้ 8 ครับ ออก 388 ครับ ได้ 9 ครับ ออก 309 ครับ งวดก่อนครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมนี่ครับ ให้ 352 ครับผมไม่ใช่ให้ 7 เลขออก 352 ไม่เข้านะครับผมเนาะงวดนี้ครับลุงปากช่องครับได้ 1 นะครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ 1 เม็ดเดียวเน้นๆครับ แล้วก็จับคู่นะครับผมเนาะจับคู่ให้ 2 คู่ครับ 14 แล้วก็ 16 นะครับ ลุงปากช่องนะครับ ส่วนชุดล่างครับผมเนาะของลุงปากช่องครับผม นี่ครับวิ่งล่างตัวเดียวได้ 3 ออก 36 ได้ 5 ออก 85 ได้ 6 ออก 06 ได้ 7 ออก 87 งวดที่แล้วเลข 9 ไม่มานะครับ เดี๋ยวงวดนี้ครับผมเนาะผมจะลงให้ FC ทางช่องครับผมเพราะว่าลุงปากช่องครับผมเพิ่นโทรมาแล้วครับมื้อเช้านี้ครับผมเนาะ เอาโอเคครับผม ลงตามคิวนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาเยอะมากครับผมให้ผมตามลุงโชคดีให้หน่อยครับนี่ครับลุงโชคดีครับบนเด่นที่5ครับหลักร้อยเด่นที่3นะครับหลักร้อย3ครับผมเนาะเลขออก352ครับ นี่ครับ เพิ่นให้305ครับผมเนาะ35ครับผมนี่ครับก็ถือว่าหลักร้อยของลุงโชคดีแม่นครับผมเนาะแล้วก็วิ่งบนนะครับเด่นที่5รอง0มาที่5นะครับ รอก่อนนะครับรอก่อน ส่วนของ คนดวงดีนะครับคนดวงดี เพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมคนดวงดีนะครับจะได้ครับผมเนาะเช้าวันเลขออกนะครับจะให้เช้าวันเลขออกนะครับ งวดก่อนไหมา87เม็ดเดียวครับผมงวดที่แล้วไหมา239เม็ดเดียวครับผมเนาะงวดนี้รอเช้าวันเลขออกนะครับ คนดวงดีนะครับผมเนาะเพราะว่ามี FC ทางช่องไลน์มาถามเยอะมากครับผมพหัสตามคนดวงดีให้หน่อยนะเพราะว่าเลขไม่หลายตัวพี่ชอบครับเป็นแจงข่าวมากครับ มาครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของ ชุดนี้ดีกว่าครับผมเอมี่ FC ใจดีครับผมเนาะเพิ่นส่งแนวทางมาให้เพิ่นว่ามักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับผมเนาะเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ นี่ครับ16พฤษภาครับ ล่างครับเด่นที่8ครับวิ่งเงินล้านก็8นะครับจับคู่ให้เม็ดเดียวครับให้87นะครับเลขออกล่าง87ตรงๆครับ งวดที่แล้วครับล่างครับเด่นที่2ครับวิ่งล่างเงินล้านนะครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งเงินล้านหรือว่าวิ่งล่างเงินล้านครับ ได้2นะครับจับคู่20เม็ดเดียวครับ ล่างออก20นะครับงวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ นี่ครับวิ่งล่างเงินล้านครับได้5ครับผมเนาะได้5ครับ54เม็ดเดียวนะครับได้5ครับ54เม็ดเดียวนะครับ มักกะตามได้ครับผมเนาะบ่มักกะผ่านครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม เพราะว่ามี FC ใจดีครับผมเนาะเพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับ FC ใจดีครับผม FC ใจดีครับผมเนาะ เปิดตัวงวดแรกครับเพิ่นว่า อยากให้ FC ทางช่องผมนะครับผมลองซื้อเบิ่งครับผมเนาะ มีน้อยซื้อน้อยมีเยอะซื้อน้อยนะครับผมเนาะจ้ะ เล่นหลายครับผมวิ่งล่างเงินล้านครับ วิ่งล่างเงินล้านนะครับ ให้ที่ 5 นะครับ 5 เม็ดเดียวครับ จับคู่ให้นะครับ จับคู่ให้ นี่ครับ 54 ตัวเดียวนะครับ งวดก่อนก็ 20 งวดถัดไปก็ 87 นะครับ 87 มา 20 แล้วก็มางวดนี้ครับ 5 จับคู่ให้ 54 เม็ดเดียวนะครับ โอเคครับผมเนาะ 54 เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ดีกว่า วันที่ 16/6/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอนะครับ ของ FC ใจดีนะครับผมเนาะ เปิดตัวงวดแรกครับ เพราะว่าถ้ามักก็ตามได้ บ่มักก็ผ่านครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเลขชุดนี้ก็ถือว่าน้อยตัวมากครับผมเนาะ ผมว่าน่าติดตามอยู่ครับผม อ่ะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ วิ่งล่างเงินล้านครับ วิ่งที่ 5 ครับผมเนาะ จับคู่ให้ 54 เม็ดเดียวครับ กับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง <coughs> ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ